ต่อต่อต่อนะฮะ เมื่อกี้ ต้องเรียกว่าคลิปคลิปหลุด แต่ไม่ใช่หลุดแบบนั้นนะ เหมือนโทรศัพท์สายหลุดอะแต่นี้เป็นคลิปหลุดถ่ายถ่ายอยู่แล้วหลุด นี้มาต่อ อันสอง นี่กำลังพูดว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องที่ทำให้เราเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุด เราจะร้องเพลงใช้ฝักบัวใช้แปรงสีฟันเป็นไมโครโฟนร้องอยู่คนเดียวก็ได้ คือเราจะทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่า มันเป็นตัวของเรา แล้วเราอยากทำออกมา เพราะอาการที่ผมบอกอย่างเงี้ย ถ้าเราไปทำที่อื่น อะทำเสียงดังๆ เสียงที่ทำในห้องน้ำดังๆ ไปฉี่ข้างนอกดังๆอะไรเงี้ย โอ้ มันก็คงไม่ได้ อยู่ดีเดินเดินไป พูดคนเดียว โอ้โห ผมว่าเขาหาว่าบ้า ควักแปรงสีฟันออกมาจากกระเป๋า มาร้องเพลง ผมว่าอันนี้นี่เพื่อนเลิกคบเลยครับ จะแก้ผ้าก็แก้ได้ อยู่ข้างนอกแก้ได้เปล่าผ้าแก้ไม่ได้